วันนี้ผมจะมาไลฟ์ เรื่องจักรวาลกับตัวเราครับ จักรวาลไม่ใช่เรื่องอื่นไกลครับ มันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ เรามีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง เรามีบริวารเรามีบริวารถึงเก้าดวง โลกเรา เป็นดวงที่สามเอง และถัดออกไปจากเราก็ยังมีดาว อื่นๆอีกตั้งหกดวง ไปจบลงที่ดาวพลูโต เพราะฉะนั้น โลกของเรา ไม่ได้ห่างไกลจากจักรวาลมากนัก เปรียบกับดาวดวงอื่นๆแล้ว เราอยู่ในรัศมีที่ใกล้มากๆคืออันดับที่สามเอง ต่อจากดาวศุกร์ครับ เราอยู่ในช่องที่เหมาะสมมากๆอุดมสมบูรณ์มากๆจนเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ยาวนานเราอยู่ร่วมกับสัตว์อื่นๆเราโชคดีเราเป็นสัตว์ที่เก่งฉลาดสามารถจะจับสัตว์อื่น มาเป็นอาหารได้ แล้วก็ยังมีพืช เป็นอาหารของเราอีกด้วย นับว่าเหมาะสมมากๆแต่ต่อมา มนุษย์ ขยายพันธุ์มากขึ้น จึงเกิดการแย่งอาหารกันเอง แล้วก็เกิดการเขม่นกัน ทำให้ความไม่สงบสุข เกิดขึ้นมาในโลก เมื่อความไม่สงบสุขเกิดขึ้นมาในโลกก็ยังมีผู้คิด ผู้จัดการโลก ก็คือช่วงแรกก็คือศาสนา ศาสนา มาสอนให้เรา อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ให้อยู่เย็นเป็นสุข จัดระเบียบ ให้ถูกต้องเพราะว่า เราอยู่กันฉันพี่น้อง ไม่ใช่คนอื่นไกล เรามาจากพ่อแม่ เผ่าพันธุ์เดียวกัน เพียงแต่เรา จากถิ่นฐานของเรามาไกลเกินไปเรายังจำกันไม่ได้ เท่านี้เองครับ